สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เรามาอยู่กับผม Trenchtaser วันนี้เรามาอยู่กับ game วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลง Mental Omega 3.3 มันใช่มัน 3.3 ใช่ 3.3 เฮ้ย โดยอย่างแรกที่เราจะต้องมีก็คือโปรแกรมเข้าเน็ตอะไรก็ตามที่มันใช้เน็ตได้ก็พวกเว็บเบราว์เซอร์แหละอย่างสองต้องมีเน็ต มันก็มีทุกคนบอกว่าเริ่มกันเลยวิธีแรกอย่างแรกเข้าเว็บเบราว์เซอร์เข้ามา จากนั้นเข้าไปที่เว็บ Mental ขออภัยมันติดมือสงสัยผมจะใช้บ่อยแต่ช่างเข้าตรงนี้ก็ได้ เข้าเว็บ Mental Omega หรือจะหาคำว่า Mental Omega จากในเน็ตก็ได้แต่เนื่องจากผมเข้าบ่อยมันเลยโผล่อย่างนี้หลังจากนี้ให้เราไปกดดาวน์โหลดหลังจากนี้เราจะเห็นอะไรมากมายก็หลายลิงก์เหลือเกินแหละแต่ เราก็พูดถึงเวอร์ชัน 3.3 วันนั้นเราจะพูดถึงเวอร์ชัน 3.3 นี่คือลิงก์ดาวน์โหลด Mental Omega 3.3 ทีนี้เอาเลยเชิญกดดาวน์โหลดไปตามระเบียบกดดาวน์โหลดตามระเบียบโอเค อยากได้ซาวด์แทร็กก็มาโหลดเพิ่มมาซะทีนี้ผมโหลดมาแล้วสิ่งแรกที่เราต้องทำเลยก็คือหลังจากเราโหลดเสร็จมาเนื่องจากว่าผมชอบฟังเพลงมันด้วยเพลงพอเดผมเลยโหลดซาวด์แทร็กมาด้วยเราจะได้2ไฟล์นี้มา เราจะได้ไฟล์2ไฟล์นี้มาเป็นไฟล์ zip จากนั้นให้เราแตกไฟล์ แล้วก็แตกไฟล์แหละแต่พยายามแตกให้แยกโฟลเดอร์ไว้เพราะว่ามันจะได้ไปปนกันมากหลังจากแตกไฟล์เสร็จปุ๊บเราจะเห็นไฟล์ด้านในนี้จากนั้นกดตัด Ctrl X หรือว่ากด Copy มาก็ได้ถ้าเต็มใจหรือจะเอาไอ้พวกนี้ไปแตกไฟล์ใน game ในนี้ก็ได้แต่ผมทำอย่างนี้มากกว่าทีนี้ สำหรับตัว game Red Alert 2จะแท้ไม่แท้ก็ช่างเอาจริงๆมันเล่นได้กับทุกเวอร์ชั่นแต่ เอาจริงๆผมขี้เกียจโหลดจาก Origin ผมเลยใช้เวอร์ชั่นไม่แท้ก่อน โอเคนะอย่าว่าผมนะจริงๆผมซื้อไปแล้วนะก็โอเค หลังจากนั้นให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ game เข้าโฟลเดอร์ game สิอย่างนี้ พอเราเข้าเสร็จปุ๊บเรา Copy วางเลย ย้ำว่าเราควร Copy วางให้มันอยู่ตรงในตัว game เป็นแบบนี้ไม่ใช่ก๊อปมาแค่โฟลเดอร์ที่แยกไปควรจะเป็นอย่างนี้ ส่วนซาวด์แทร็กก็เหมือนกัน แต่ไฟล์มาแต่เนื่องจากไฟล์มันนิดเดียวก็โอเคไป แล้วก็ Copy team mo จุด mix ไป แล้วเราก็ไปก๊อปใส่ที่โฟลเดอร์ game เช่นกัน ย้ำว่าต้องเป็นโฟลเดอร์ game โฟลเดอร์ game อย่าลงแยกเด็ดขาด ทีนี้ เสร็จแล้ว สาระเสร็จแล้วจริงๆแค่ก๊อปวางแค่นี้จบแล้วจริงๆสาระก็จริงๆจบแล้วแค่นี้แหละโอเคตัดคลิปฮะ เจอผมสอนเข้าเกมอีกเหรอไม่มั้ง ไม่ต้องหรอกมั้งโอเคก็ได้ ทีนี้การเข้าเกมไอสิ่งที่ผมจะอันนี้เลยก็คือสิ่งที่ผมโฟกัสไว้ก็บอกคือเราจะต้องลบเวอร์ชั่นเก่าออกก่อน เราควรจะลบเวอร์ชั่นเก่าออกก่อนที่จะลงแบบนี้เพราะไม่งั้นมันตีกันแน่นอนเราควรจะลบเวอร์ชั่นเก่าก่อนและพยายามอย่าให้ mod ตัวอื่นมันไปปนกับเกมนี้ด้วยโอเค ทีนี้อย่าคิดอะไรมากเข้าเกมกันเลยทีนี้การเข้าเกมเราควรคลิกขวาและ run ด้วย Administrator ก็คือการรับสิทธิ์ด้วยแอดมินไม่งั้นบางทีมันเล่นเกมไม่ได้นะ อันนี้ปัญหาจริงๆเลยเราควรจะทำอย่างนี้หรือแม้วิธีที่ง่ายกว่านั้นเราก็แค่กดคลิกขวา property จากนั้นก็ไปที่คอมบลาบาเลยนี่แหละแล้วก็ไปที่ นี่แหละ run program as administrator administrator ให้มันตั้งมันจะได้ตั้งเข้าแบบนั้นตลอดโอเคเพราะบางทีก็ขี้เกียจคลิกขวาเหมือนกันแหละโอเคเข้าไป มันจะโผล่งี้ตลอดก็ช่างเหอะอย่างนี้มันเป็น mod เกมไม่ใช่ไวรัสนะโอเค พอเข้าเกมปุ๊บเอาจริงๆอ่ะช่วงแรกมาถ้าเกิดคนเข้าเกมครั้งแรกจริงๆ คนเข้าเกมครั้งแรกจริงๆเขาจะบอกว่าให้เราตั้งค่าก่อนเพราะฉะนั้น สมมติผมเข้าตั้งค่าแล้ว ทีนี้มันจะมีให้เราตั้งมากมายอย่างเช่นขนาดหน้าจอบาบาบาแต่เนื่องจากผมจะเอาสุดๆเลยแล้วกัน Current Resolution ก็คือไอ้ตรงนี้นี่แหละซึ่งผมไม่ค่อยอยากตั้งเท่าไหร่รำคาญเสียงเพลงก็ปิดแถวนี้ไป ทีนี้ปัญหาจะอยู่ที่การ render บางครั้งคอมบางเครื่อง การ render บางอันจะใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาลองเปลี่ยนจากตรงนี้ เราจะต้องมาลองเปลี่ยนตรงนี้ลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆว่ามันเล่นเกมเล่นอะไรได้หรือเปล่าซึ่งที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เป็น TSDD Draw โอเค ที่ผมใช้ตอนนี้คือ TSDD Draw ทำให้คอมผมเล่นได้ แต่ถ้าเกิดใช้ไม่ได้ก็ต้องลองไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดทุกตัวแล้วพยายามย้ำไว้ด้วยว่าต้อง run as administrator เท่านั้นก็คือ run ด้วยสิทธิ์ของผู้ใช้ไง run ด้วยสิทธิ์ของคนที่แม่งคุมคอมอะประมาณ สมมติว่าผมเลือก default ไว้ก่อนบางทีอาจจะเล่นไม่ได้เดี๋ยวผมปิดอันนี้แป๊บหนึ่งโอเค ก็อย่างที่เห็นบางครั้ง ก็อย่างที่เห็นนี่คือ default นี่คือ default ถามว่ามันใช้ได้ไหมใช้ได้ ใช้ได้
Battle control terminated.
แต่บางทีสำหรับบางเครื่องมันจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนในพวกนี้เราควรจะต้องลองก่อนว่าอันไหนมันใช้ได้มั่งถ้าเกิดมีปัญหาเราควรจะเปลี่ยนไอ้ตัวการ renderer ใหม่ เพราะที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ผมใช้เป็นไอ้นี่ผมใช้เป็น TSDD Down เดี๋ยวผมจะลองไปใช้อย่างอื่นดูบ้างเพราะว่า DSDD Down TSDD Down มัน ไม่มีปัญหากับผมสุดแล้วโอเค ก็จบไปแล้วสำหรับการสอนลงมันก็มีอยู่แค่นี้สาระเลย นะสิ่งเดียวอย่างที่ปัญหาการ renderer อะไรสักอย่างตอนนี้ผมไม่เจอปัญหาเรื่องสิ้นผมยังไม่ค่อยเจอปัญหา ขอบคุณท่านผู้ชมดูจบคลิปนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ถ้าเกิดชอบกันนะถ้าเกิดแค่ไม่ดีห่วยแต่ไงก็ติชมได้แต่อย่าด่ากันนะฮะจนถึงตอนนี้ก็ ลาไปก่อนครับผมขอให้สนุกกับการเล่นเกมฮะ ซียาลาไปก่อนครับผมตัดคลิปฮะ